มาละอันนี้ได้กลิ่นได้กลิ่นชัดเลยกลิ่นชัดมาก กลิ่นชัดมาก สมการของเราเนี่ยก็คือตัวเนี้ยปืนมืดถูกต้องไหมแล้วเราก็จะกลับไปโซนนี้เหรอถ้าสองถ้าลาถ้าโลน่ามาสองเหมือนตอนทำเยลลี่เราไปให้ต่อ ถ้ามาสองกูกูขึ้นโนโฮต่อแต่ถ้าไม่สองก็จบแค่นี้เดี๋ยวกู save ไปห้าสิบ เฮ้ยทุกคนเอาไงดีวะตอนนี้ผมแม่งอยากได้สองตัวนี้ไป อาร์ ที เอ มากแต่คือฟาร์มอินโฟโนไม่ไหวเราก็จะไม่มี ตอนนี้คือแย่แล้วเว้ยคือแม่งออกมาสี่ตัวก็จริงแต่แม่งซ้ำหมดห้าตัวเฟียย่าจัดไปสองอ่าไอเฮลเด้งโฮเด้งนั่นมาอีกหนึ่งใครโหวตตู้ธรรมดากดหนึ่งหน่อยได้ไหมครับหรือว่าคิดว่าตู้ rate กดสามก็ได้ผมอยากจะดูความคิดเห็นโดยรวม งั้น สรุปเลยเดี๋ยวเราเราลุยเลยดีกว่าผมว่าเราอีกสักแปดสิบ เออมันไม่ออกอะเด เนี่ยผมอยากมาเก็บน้องสองสองคนนี้ไว้นะครับในร้อยแปดสิบตัวนี้ทุกคนว่าไงอะ ประเด็นก็คือถ้าเราฟาร์มอินโซโนไม่ไหวเนี่ยไอดีเรามันจะไม่โตทุกโมดูลอะมันจะไม่โตเลยถ้าอย่างเงี้ยต้องมาจบแผนสามแล้วต้องเสียเงินทำสัตว์อีกล้านกว่าบาทนะครับเพื่อที่ทำสัตว์เร่ง เร่ง speed มาวน เนี่ยเราก็จะไม่ได้พวกโมดูลแรงๆแบบนี้ไปใช้นะครับผมใครโหวตตู้ธรรมดากดหนึ่งหน่อยได้ไหมครับหรือว่าคิดว่าตู้ rate กดสามก็ได้ผมอยากจะดูความคิดเห็นโดยรวมเอาแบบเร็วๆนะครับเอาคิดแบบตัวเองคิดอะไรก็พิมพ์นะครับไม่ต้องซีเรียสหรอกนะผมไม่ได้ว่าอะไร งั้น สรุปเลยเดี๋ยวเรา เราลุยเลยดีกว่าผมว่าเราอีกสักแปดสิบ เอาอย่างนี้ เอาแปดสิบลงที่ตู้นี้ที่เหลือผมจะได้ลงตู้ล่าง ถ้าออกก่อนห้าสิบเรารอดเอ้ยถ้าออกก่อนแปดสิบเรารอดแต่ถ้าไม่ออกแปดสิบก็รับเต็ม ถูกต้องไหมโอเค งั้นตามนี้เอออย่างนี้ผมว่าเหมาะสุดเพราะว่าตัวเนี้ยต้องบอกว่าความสามารถมันยัง unique อยู่แต่ตัวเนี้ยเราใช้ไอโซยาโยวันแทนได้ตัวหลับอะนะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าผมจะไปต่อ ก็ฝากพี่ๆด้วยกันผมไม่อยากจะเรียกไลค์นะว่าต้องไลค์เท่าไหร่สองร้อยได้ไหมหรืออะไรนะครับผมถ้าชื่นชอบคอนเทนต์เรานะครับอยู่ด้วยกันแล้วมันเพลิดเพลินดีนะครับสร้างรอยยิ้มให้ได้ไม่เล็กไม่น้อยก็ฝากกันหน่อยแล้วกันผมไปต่อเลยโอเคงั้นตัดสินใจร่วมกันแล้วเดี๋ยวผมจะเอาตู้ฟุคุนี้จนกว่าจะออกหนึ่งการันตีที่เหลือผมจะมาลุยผมมีหน้าที่เติมพี่ๆมีหน้าที่ดูกับกดไลค์อย่างเดียวงั้นน้องฟุคุของเรา let's go ปะเนี่ยแต่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ให้ก่อน เอส อาร์ ตัวแรกตัวอะไรเอ่ยขอดูหน่อยสิ ใช้เต็มยังเต็มแล้วไม่โต ต่อ มาบ่อยมาก ไอริน แล้วได้ตัวอย่างกำ ปะ หวังว่าจะสะหวังจะสะสะสมตั๋วทันตู้หน้าเนาะ Let's go เติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไวเปอร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมกันสิบครั้งก็สิบเปอร์
グレイ、これからは君の仲間だ。依頼も俺が協力する。
เกย์ fucking gay ยังดิ สองเปอร์เซ็นต์ เติบโตขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ยังไม่ตันเหมือนกันนิด้าเติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้เหมือนไม่ได้ใช้แล้วนะนิด้าแบบ รู้สึกไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เติบโต แผนสามละ พี่ว่าทรงนี้แผนสามแล้วน้องๆ เชี่ยแล้วว่ะ แสงมืดไปสิบใบ ลั่นๆผมว่ามาละดวงกำลังดี กด อาโซเมซี่เมโซ ตัวไหนก็ได้อะที่แชทพิมพ์อะ ออกมาก็ได้ มาละอันนี้ได้กลิ่นได้กลิ่นชัดเลยกลิ่นชัดมาก กลิ่นชัดมาก ได้กลิ่น ชัดมาก กลิ่นแรง เฮ้ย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  แอคเลยแอคเลย แอคเลยแอคเลยแอคเลย เป็นไง โธ่ตามปกเลยดิ ตามปกเลยอะดิกลิ่นแรงอะงี้ แอคเลยหมูปิ้งสักไม้ดีกว่ามั้ง แอคเลย เติบโตอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ากราฟพุ่ง ทะลุเลทออกมาอย่างนี้แสงมืด โอร้อยต่อยโล เดี๋ยวรอบหน้าไอ้ฟุกมันมามันขออนุญาตผ่านอินเฟอร์โน เกิดเลยอะดิ โฮเดนเอาไปกันต่อ อีกตัวตัวอะไร นาเวลว่าได้กลิ่นอยู่นะอีกตัวตัวอะไรวะ หรือว่ามันยังไม่หมด เอ้ย เอาหมดแล้วโอเคไม่ว่ากัน <laughs> ลุกเลย ผมบอกแล้วว่าเขาไม่พูดชื่อกัน ของดีเขาไม่พูดชื่อกันหรอกหนุ่มอุ้ยอย่างนี้ก็สดูบอลสองตัวละครได้แล้วอะดิสมการของเราเนี่ยก็คือตัวเนี้ยปืนมืดถูกต้องไหมแล้วเราก็จะกลับไปโซนนี้เหรอ โดยที่เราจะใช้ใคร ห้าตำแหน่ง อ่ะ ฟองโป่งน้องฟอง น้องลูกโป่งนะน้องฟองน้ำลิลลี่แล้วก็ ลบตัวที่ห้าเราได้มาเป็นปืนมืด อ่ะตัว damage กับตัวเชื่อมจะเป็นใครถ้าอย่างนี้อันนี้ damage DoT ใช่ไหม อ่าแฟนกันช่วยเรื่อง DoT กับ ตี assist ไปอีกหนึ่งโอเคงั้นถือว่าออกมันดีมากประสบความสำเร็จครับในคลิปวิดีโอนี้ โอเคงั้นเราไปต่อเราต้องเปิด เอส อาร์ ใบนี้เพื่อที่จะรู้ก่อนว่ามันออกสองตัวนี้ไหมนะครับอย่าติดตลกนะกูว่า เอส อาร์ ใบนี้มันชอบติดตลกแต่มึงอย่าติดตลกมากนะเว้ยงั้นถ้าพร้อมแล้วก็อวยพรกันสักหนึ่งคำผมจะตัดลง YouTube พี่ๆลองอวยพรกันสิไม่ต้องบอกว่าอยากจะอวยอะไรก็อวยพรกันตามภาษาพี่ๆเลยนะครับ F U Q I U แล้วก็วงเล็บไม่ตลก F U Q I U ไม่ตลกเขียนดีทุกคนไม่มีใครเขียนตกพร้อมใจกันเพราะฉะนั้นแล้วไปครับอย่าให้เสียอย่าให้เสีย โชว์เข้าไปไอ้ฟุก บอกเข้าไปว่าหวานเจี๊ยบมันเป็นยังไง
群衆の中であなたの。
เฮ้ย มันโตแบบก้าวกระโดดเลยว่ะ คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นๆเว้ยเก็บแรงผลักดันมาเป็นเรื่องในการเติบโตงั้นเหรอ บ้าบอเนี่ยต่อไปนี้ใครจะมาศาสตร์ก็ระวังหน่อยแล้วกันไอ้ฟุกมันกลางกันศาสตร์ไว้ก่อนนะดิ นี่เราฟินละอย่างนี้ผมฟินละก็คือถ้าจะฟินสุดขีดก็คืออย่าสองตัวนี้อย่าให้เกินร้อยอ่ะเอาละครับผมเดี๋ยวผมมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเดี๋ยวผมจะหาน้องฟุคุโยะเอามาเสริมทัพของเรากันซึ่งถ้าเราจะขึ้นไปเล่นเจ้าตัวนาฮออาจจะหานาฮอมากกว่าได้นะครับเราจะต้องไม่เกินสี่สิบโลในตู้นี้เพราะฉะนั้นแล้ว let's go ครับผม ไป มาเลยเออ ไม่มีหลุดเลทครับสบายใจสุดๆ สบายสบาย สวัสดีจอมรัตจอมรัตมีแข่งวันพฤหัสอีกรอบหนึ่งนะ ช่วงบ่าย ว่างหรือเปล่าอย่าลืมมาลงในทัวร์นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตผ่านไปทางกลุ่มเออเดี๋ยวผมฝากแปะลิงก์กลุ่มหน่อยแล้วกัน อุ้ยตัวนี้ก็เห็นใน พี วี พี อยู่นะมันแบบมันมัน rush เข้ามาแบบใส่ rune speed มาสาด ซี ซี ใส่ก่อนนะทีนึงอะ ทรงอย่างนี้น่าจะทรงอย่าง bad แล้วประมาณเนี้ยเหมือนเดิมครับเราจะกดไปดู rate เฮ้ย โอ้นี่ดวงดีนะเพราะว่าเราเปิดไปแล้วสิบด้วยถือถือว่ามาไว โหลุงไว้นี่แม่งออกแบบเกลื่อนกาดอะเดินไปทางไหนก็เจออะเหมือนลุงแกแบบอยู่ทุกที่อะ โหแย่แล้วว่ะ ไปครับ วัดเลย หวานเจี๊ยบ สลับไปกดตู้หนึ่งทีเผื่อมา เนี่ย เราจะเอาอีกแล้วอะดิ เอ้า มัน rate เดียวกัน ตกใจเลย เกือบไปกดเมื่อกี้ มัน rate เดียวกันนะครับ เกือบลั่นมั่วละ อ่ะไป โอ้โห จบแล้วกดได้นาฮอแล้วช่างแม่งปล่อยมันไป นะครับผม ปล่อยนาฮอไปตามทางของมันแล้วกัน จบละ ลุงโอโบ ให้ตอนนี้แต่ไม่การันตีนะ สองหายงอน ถ้าสอง ถ้าลาถ้าโลน่ามาสองเหมือนตอนทำเยลลี่ เราไปให้ต่อ ถ้ามาสองกูกูขึ้นโนโฮต่อ แต่ถ้าไม่สองก็จบแค่นี้ เดี๋ยวกู save ไปห้าสิบ ห้าสิบแปดตั๋วอย่างน้อย ห้าสิบแปดตั๋วผมก็เอาไปเปิดตู้หน้าได้นะครับ ผมปล่อยไอ้ไอ้นาฮอไปแล้วกันนะ ก็อยากได้นะ แต่ว่ามันมาถึงตรงนี้แล้ว ก็ตามปากว่าแล้วกันครับ เราจะได้มีผ้าเบรกเป็นของตัวเองบ้าง ไป ให้การันตีเลยอะใจร้ายไปไหมอะ ใจหลายไปไหมน้องชาย ใจหลายไปไหม แต่ถ้าสองตัวเอาไปพิจารณาเป็นพิเศษ แล้วไหนมันบอกว่าได้เพชรวะ เป็นครั้งแรก โอ้ my god โอ้ my โอ้ my god เมื่อแชร์เป็นครั้งแรก first time you know bro กูไม่รู้ว่าแชร์ยับเลยเห็นครั้งแรกแชร์ได้ รั่วเลย มาละน้องฟุคุ ก็ถือว่าโอเคครับ เติบโต อ่ะ ให้กูโลเดียว เจอกัน โอเคครับ เอ้ยผมขอถามหน่อยดิว่าไอ้การันตีตู้นี้มันมันเอาไปตู้หน้าไหม ไอ้การันตีตู้นี้มันเอาไปตู้หน้าไหม เหมือนกับถ้าเราเปิดไปสมมติว่าผมเปิดไปอีกสิบเอาไปไหม อ๋อได้ทุกครั้งที่เป็นตัวใหม่ อ่ะไหนๆเราลงหุ้นในตัวนี้มาเยอะแล้วเดี๋ยวผมให้สักหนึ่งทีแล้วกัน ถ้ามันจะมามันมาแต่ถ้ามันจะไม่มาก็แยกกันตรงนี้ ไปไปไหนก็ไปเปรต เจอกันกูไปก่อนละ อ่ะนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะยาวมากเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะดูจบแล้วก็เพลิดเพลินคลิปมันยาวไปอ่ะผมว่าน่าจะทำได้สักสองคลิปรอบหน้าผมจะมาหั่นออกแล้วกันเพราะว่าตัดต่อก็เหนื่อยคนดูก็เหนื่อยนะครับผมว่าเหมาะเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยถ้ามีสี่ร้อยใบสองร้อย สองร้อยแล้วกันจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับผมก็หวังว่าพี่ๆจะสนุกและเพลิดเพลินกับการดูคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับ etheria Restart นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปวิดีโอเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ